ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 351 ตอน หลวงปู่สวงอยู่กับเราตลอดเวลา หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เทวดาเดินดิน อริยสงฆ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์ มีอภิญญาเหนือโลกทั้งปวง แม้ว่าปัจจุบันนี้ หลวงปู่จะได้ละสังขารไปแล้ว หลวงปู่นอนหลับอยู่ในโลงแก้วของวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษก็ตาม แต่ทุกคนยังมีความเชื่อว่า วิญญาณอันบริสุทธิ์ของหลวงปู่ มิได้ดับสูญไปไหน หลวงปู่ยังคงคอยปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่มีจิตใจผูกพันเชื่อมั่น และมีความเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ ให้เขาเหล่านั้น มีแต่ความสุขความเจริญ จึงทำให้หลายๆคน ยังคงได้เจอกับอภินิหารของหลวงปู่สวงอยู่เป็นประจำบางคน ขอหลวงปู่ ได้แล้วได้อีก ดังเช่นสตรีผู้นี้ ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงปู่สวง ที่ไม่เหมือนกับคนอื่นๆเธอมีนามว่า บุษบาทนเจริญ อยู่บ้านเลขที่30บ้านหนองแซง หมู่ที่6ตำบลหนองแซง อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เธอเป็นร่างทรง และเป็นเจ้าของตำหนักทรงของพ่อขุนศรีอินทราทิต ซึ่งเป็นที่รู้จักและนับถือของศิษย์ในแถบอีสานเหนือ เธอเป็นร่างทรง ที่คอยให้ความช่วยเหลือบรรดาผู้ที่เจ็บป่วย หรือผู้ที่มีปัญหาเดือดร้อนทุกข์ทางใจ ที่หาทางออกไม่ได้ จึงทำให้มีผู้คน มาขอความอนุเคราะห์จากเธอเป็นประจำ มีทั้งคนในละแวกนั้น และคนจากต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งคนจากกรุงเทพ ก็ยังเดินทางไปให้เธอช่วยเหลือ มีตั้งแต่คนยากคนจน ไปจนถึงคนรวยระดับเศรษฐี เธอไม่เคยเลือกที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นเลย จนกระทั่งช่วงก่อนเข้าพรรษาของปี 2546 ประมาณต้นเดือนมิถุนายน ก็มีนายตำรวจท่านหนึ่ง ที่ให้ความนับถือเธอมาหาเธอ พร้อมทั้งนำรูปภาพของพระภิกษุ ที่มีอายุ มามอบให้กับเธอ แล้วก็ได้บอกกับเธอว่า ท่านได้ภาพนี้มาจากกรุงเทพ โดยคนที่รู้จักกันมอบให้มาอีกทีหนึ่ง ทั้งยังบอกต่ออีกว่า พระภิกษุรูปนี้ มีคนให้ความนับถือ และศรัทธาเป็นอย่างมาก เป็นพระภิกษุที่มีอภิญญา เหนือโลกรูปหนึ่งเลยทีเดียว ท่านมีนามว่า หลวงปู่สวง ซึ่งในตอนนั้นเธอเองก็ไม่รู้จัก และไม่เคยแม้แต่จะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามด้วยซ้ำไป แต่เธอก็รับ และก็เก็บรูปภาพของหลวงปู่สวงเอาไว้ที่ตำหนัก โดยนำไปวางรวมกับรูปบูชาอื่นๆเพื่อให้ผู้คนที่มาได้กราบไหว้บูชา ด้วยต่อมาได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง มีนามว่าพระอาจารย์แดง ท่านมากับญาติโยมมาที่ตำหนัก และเมื่อท่านได้เข้ามาในตำหนักแล้วได้เห็นรูปภาพของหลวงปู่สวงเท่านั้นละ ท่านก็ถามขึ้นมาทันทีเลยว่า ได้รูปภาพนี้มาได้อย่างไร ซึ่งเป็นรูปภาพของหลวงปู่สวง ที่ท่านเองก็ให้ความเคารพนับถือ และยกย่องเป็นครูบาอาจารย์เลยทีเดียว และหลวงปู่สวง เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีอิทธิฤทธิ์ และมีวัดปฏิบัติที่ไม่เหมือนใคร ดีแล้วที่ท่านได้รูปหลวงปู่สวงมาไว้ที่ตำหนักนี้ แต่ถ้าจะให้ดีแล้ว ท่านควรจะจัดทำขันบายสีถวายหลวงปู่สวงนะ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข เป็นสิริมงคล มีความเจริญรุ่งเรืองแก่ท่าน รวมทั้งผู้ที่มากราบไหว้ที่ตำหนักแห่งนี้ด้วย และเมื่อเธอได้ยินพระอาจารย์แดงบอกเช่นนั้น เธอก็ได้บอกให้ลูกศิษย์ที่คอยรับใช้ร่างพ่อขุนศรีอินทราทิต ช่วยจัดทำบายสี เพื่อถวายรูปสักการะหลวงปู่สวง ครั้นเมื่อได้จัดทำบายสีเสร็จ แล้วก็ได้จุดธูปเทียน บอกกล่าวให้หลวงปู่สวงได้รับรู้ว่า ลูกหลาน ได้นำบายสีมาถวายให้แล้ว ขอให้หลวงปู่สวง จงอำนวยพรให้ลูกหลาน ที่มีส่วนร่วมในการจัดทำถวายบายสีในครั้งนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป เมื่อถวายเสร็จแล้ว ก็ได้พากันนั่งสมาธิในห้องพระ ที่ถวายบายศรี จนเวลาประมาณเกือบ3 ทุ่ม ก็ได้มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น โดยไม่มีใครนึกว่ามันจะเกิดขึ้นได้ นั่นก็คือมีนกฮูกตัวหนึ่งบินมา ไม่ทราบว่าบินมาจากที่ไหน แล้วมาตอนไหน ซึ่งปกติแล้ว ที่ตำหนักไม่เคยมีนกฮูกบินมาเลย เสียงนกฮูกกระพือปีกดัง จนทำให้ทุกคนที่นั่งสมาธิอยู่ต้องลืมตาขึ้นมาด้วยความตกใจ ภาพที่เห็นก็คือนกฮูก กำลังเกาะอยู่บนใบสีพอดี ทุกคนต่างแปลกใจว่า นกฮูกเข้ามาได้ยังไง ในเมื่อห้องพระประตูก็ปิดสนิท มีแค่ช่องหน้าต่างที่แง้มเอาไว้เพียงเล็กน้อย ซึ่งนกฮูก ไม่สามารถจะบินเข้ามาได้ ขณะที่ทุกคนกำลังครุ่นคิดสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้น รวมทั้งความตกใจทำอะไรกันไม่ถูกอยู่นั้น เจ้านกฮูกตัวนั้น ก็ได้บินกระแทกฝ่าบานหน้าต่างที่แง้มอยู่จนเปิดกว้าง แล้วบินออกไป ทิ้งความงุนงง และความประหลาดใจไว้กับทุกๆคน และต่อมาอีก2 วัน หลังจากที่นกฮูกมาจับใบสี คุณบุษบา เธอก็ได้ประทับร่างทรงของพ่อขุนศรีอินทราทิตตามปกติ แต่ปรากฏว่าในวันนั้น ท่านั่งของเธอเปลี่ยนไปจากเดิม จากที่เคยนั่งขัดสมาธิ ก็กลับเปลี่ยนไปนั่งชันเข่าขวาขึ้น แล้วใช้ภาษาที่ทุกคนไม่เคยได้ยินร่างทรงพูดมาก่อนเลย เธอพูดคำว่า เนียงละออชมตึกเพกละ สามีคุณบุษบา เคยเป็นครูอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ บอกว่าเธอพูดภาษาเขมรแปลว่า นางคนสวย ขอน้ำดื่มหน่อย เราทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นั้น ต่างก็แปลกใจไปตามๆกัน ว่าทำไมวันนี้ปู่ขุนศรี ถึงมีท่าทางแปลกไปจากเดิม และที่แปลกที่สุดก็คือ ภาษาที่ใช้พูด ไม่ใช่ภาษาเทพภาษาคูโบส หรือภาษาอื่นๆที่เคยได้ยินมาเป็นประจำ แต่กลับพูดเป็นภาษาเขมร เราทุกคนต่างคิดเหมือนกันว่า ต้องเป็นเทพองค์อื่น มาประทับร่างอย่างแน่นอน แต่หลังจากที่ถวายน้ำให้กับท่านดื่มแล้ว จึงได้มีคนถามขึ้นว่า ท่านเป็นใครอยู่ที่ใด ท่านตอบทุกคนว่า ใครๆเรียกเราว่าหลวงปู่สวง มาจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ เรา มรณภาพนานแล้ว อายุ351ปี แล้วท่านยังบอกต่อว่า ความจริง ท่านไม่ได้มรณภาพหรอกนะ เพียงแต่ท่านเปลี่ยนจากร่างแก่เป็นร่างหนุ่มเท่านั้นเอง ซึ่งร่างหนุ่มของท่านตอนนี้อยู่ที่เขมรต่ำ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าตอนนี้ท่านอยู่ที่ตรงไหน หากจะมองไปจากเขตแดนประเทศไทย ให้ไปยืนตรงที่เป็นหุบเขาสูง ที่อยู่ทางทิศใต้ของวัด ที่ตั้งสรีระของท่านในปัจจุบัน แล้วมองตรงไปยังที่ราบต่ำของประเทศกัมพูชา บ้านที่ท่านอาศัยอยู่ จะเห็นเป็นหมอกปกคลุมอยู่ ท่านยังคงเป็นผู้ทรงศีลอยู่เช่นเดิม จากนั้นมีคนถามต่อว่า แล้วเหตุใด หลวงปู่ถึงได้มาประทับร่างคุณบุษบาล่ะ หลวงปู่ตอบว่าที่หลวงปู่มาประทับร่างของคุณบุษบาในครั้งนี้นั้น เนื่องจากในอดีตชาติ เคยมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อน เพราะแม่บุษบาเคยถวายข้าวทิพย์ให้กับหลวงปู่สวง ในชาตินี้หลวงปู่ก็เลยกลับมาช่วยเหลือ แต่หลวงปู่จะไม่อยู่ในตำหนักร่วมกับพ่อขุนศรีอินทราทิตนะ หลวงปู่จะไปอยู่ที่เถียงนา เหมือนที่หลวงปู่เคยอยู่มาก่อน ดังนั้นคุณบุษบา จึงได้จัดสร้างกระท่อมหรือว่าเถียงนาขึ้นในสวน และอัญเชิญรูปหลวงปู่ที่มีลูกศิษย์นำมาถวาย ไปประดิษฐานเอาไว้ในเถียงนาใหม่ เพื่อให้ผู้คนได้สักการะบูชา และได้จัดทำว่าว แขวนเอาไว้ที่ข้างฝาให้หลวงปู่ด้วย ในช่วงที่อัญเชิญหลวงปู่มาประทับร่างนั้น หลวงปู่มักจะเรียกให้คนที่นั่งใกล้ๆจับหัวแม่เท้าของหลวงปู่เอาไว้ แล้วให้นวดตรงรอยปูดปูดใต้ตาตุ่มขวา ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เท้าของคุณบุษบา จะไม่มีรอยปูดบวมใดๆเลย ตั้งแต่มีหลวงปู่สวงมาประทับร่าง ที่เท้าของเธอก็เกิดรอยแดงปูดขึ้นมา ทำให้เธอและคนใกล้ชิดประหลาดใจมากว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร อยู่มาวันหนึ่ง ที่หลวงปู่กำลังประทับร่างคุณบุษบาอยู่นั้น ได้มีคนถามหลวงปู่ถึงเรื่องนี้ หลวงปู่จึงบอกว่า รอยปูดที่ตาตุ่มนั้น เกิดขึ้นเพราะว่าหลวงปู่ฝังเหล็กไหลเอาไว้ และในร่างของปู่ก็ยังมีฝังเอาไว้อีกที่หนึ่งด้วย แต่เหล็กไหลนี้ หลวงปู่ให้ใครไม่ได้ เพราะหากว่าคนที่ได้ไปมีบารมีน้อย จะส่งผลให้ทำมาหากินฝืดเคือง จะต้องเป็นผู้ทรงศีลเท่านั้นที่จะถือเอาไว้ได้ หลังจากนั้นทุกครั้งที่หลวงปู่ลงประทับร่างคุณบุษบา หลวงปู่จะขอดื่มน้ำทุกครั้ง แล้วน้ำที่เหลือจากที่หลวงปู่ดื่มกลายเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีแต่คนแย่งกัน เนื่องจากนางทองเสา ซึ่งเป็นญาติของคุณบุษบา ได้ป่วยเป็นโรคตับอักเสบ จนกลายเป็นมะเร็งที่ตับระยะสุดท้าย ที่เฝ้ารอวันที่จะจากไป จู่ๆวันหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่กำลังลงประทับร่างของคุณบุษบาอยู่นั้น คุณทองเสาได้ขอน้ำที่หลวงปู่ดื่มเหลืออยู่มาดื่ม ปรากฏว่า อาการของเธอดีขึ้น แล้วเธอก็ได้ดื่มต่ออีก 2-3 ครั้ง จากอาการที่เพียบหนักรอวันจากไป ปัจจุบันกลับมาเดินเหินแล้วก็ทำงานได้ตามปกติ เนื่องด้วยคุณบุษบาไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่ หรือว่ารู้เรื่องราวของหลวงปู่มาก่อน ทำให้เธอตัดสินใจเดินทางไปยังอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อจะไปพิสูจน์ว่า หลวงปู่สวง ที่มรณภาพแล้ว และสรีระของหลวงปู่ยังคงอยู่ที่วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจริงหรือไม่ เมื่อเธอเดินทางไปถึง ก็ได้ไปสืบถามหาที่อยู่ของวัดหลวงปู่สวง จนได้ทราบว่า สรีระของหลวงปู่ ประดิษฐานอยู่ที่วัดไพรพัฒนา เธอจึงเดินทางต่อไปที่วัดไพรพัฒนา และได้เห็นสรีระของหลวงปู่ในโลงแก้วจริงๆทำให้คุณบุษบาและคนอื่นๆรู้สึกว่าดีใจ และตื้นตันใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มากราบสรีระของหลวงปู่สวง และอีกประการหนึ่งก็คือ วัดที่ตั้งสรีระของหลวงปู่ อยู่ใกล้กับประเทศกัมพูชาจริงๆ ตามที่หลวงปู่บอกไว้ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยว่า คนที่มากับคุณบุษบานั้น ไม่มีใครเคยรู้จักหรือว่าเคยได้ยินชื่อหลวงปู่สวงมาก่อนเลย และเพราะอะไร หลวงปู่จึงโปรดพวกเขาเหล่านั้น จนนำพาให้พวกเขา ได้มากราบสรีระของหลวงปู่ หรือจะเป็นบุญสัมพันธ์ ที่เคยได้ร่วมสร้างกันมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือจากผลบุญจากที่คุณบุษบาได้เคยถวายข้าวทิพย์ให้กับหลวงปู่ จึงดลบันดาลให้เธอได้รับความช่วยเหลือจากหลวงปู่ในชาตินี้ ระยะทางจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ถึงจังหวัดเลย ระยะทางร่วม1,000 กิโลเมตร แต่ด้วยจิตเมตตาที่หลวงปู่สวงมีต่อมวลมนุษย์ แม้ว่าหลวงปู่จะละสังขารไปแล้วก็ตาม แต่หลวงปู่ ยังคงคอยช่วยเหลือมวลมนุษย์อยู่ตลอดจนถึงทุกวันนี้ นับได้ว่า เป็นเรื่องล้ำลึกทางจิตวิญญาณเกินความสามารถคาดเดา ของคนธรรมดาอย่างเราเราท่าน ถ้าความเพียรของเรากล้า มันเผาได้หมดทุกอย่าง เผากิเลสได้หมด เผาความโลภความโกรธความหลงออกจากหัวใจของสัตว์โลก เผาได้หมดทุกอย่างในร่างกายของเหล่านี้ อะไรจะมาขวางไม่ได้ จะมาปิดบังไม่ได้ เป็นโอวาทธรรมคำสอนของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงท่านอยู่เหนือคำพูด เหนือความคิด เป็นอจินไตย ผู้คนทั่วล่า พร้อมน้อมใจน้อมกาย ลงก้มกราบ และเทิดทูนหลวงปู่สวงเอาไว้เหนือเกล้าด้วยประการทั้งปวง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ